สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะก็ นี้ก็จะ มาชม นะครับเหรียญ top top นะครับรอง top ของ พญาเสือนอนกินนะครับผมเนาะทั้งเป็นเลขสวยนะครับผมเนาะก็ราคา ถือว่าถูกครับผมถือว่าถูกนะครับก็หลักๆเขาก็ขายกันเกินนี้ไป สองสามพัน นะครับ สามสี่พัน แล้วนะครับผมเนาะก็อาจจะไม่ใช่ราคาจองนะครับแต่ก็เป็นราคาบวก ถือว่าถูกที่สุดในกลุ่มนะครับผมเนาะผมก็ไม่อยากเอาไปแบ่งปันในกลุ่มนะครับผมอยากให้แบ่งปันพี่ๆนะครับบางคน บางคน งบถึง นะครับแต่ เล่น เฟซเล่นไลน์เล่นโซเชียลไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมก็อยากแบ่งปันที่ข้างนอกกลุ่มนะครับผมเนาะแล้วก็บางคนที่ ที่ไม่ค่อยได้ติดตามในกลุ่มอะไรอะไรยังไงนะครับผมเนาะผมก็อยากมาแบ่งปันพอดีเห็นถูกนะครับผมเนาะผมก็ไม่ ไม่อยากให้ได้แพงกันเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสถูกก็เอามาแบ่งถูกๆครับอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณเนาะ พี่ๆทุกท่านครับผมเนาะ ที่กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนะครับพันกว่าคนนะครับเทียบเท่ากับสปอนเซอร์ทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะที่ สนับสนุนน้องเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ ติดตามที่รับชมแล้วก็ ไว้ใจน้องเข้ามานะครับและการการสั่งออเดอร์นะครับก็บางทีบางท่านบางทีผมลืมนะครับพอดีลูกค้าเยอะครับผมเนาะก็พี่คิดดูพันกว่าคนก็ตีไปสักสองสามร้อยคนเนาะครับผมเนาะที่เป็นลูกค้านะครับที่ไว้ใจผมเนี่ยเนาะก็ ก็บางทีออเดอร์ก็มันก็หลายๆคนนะครับผมก็อาจจะลืมบางทีก็อาจจะสั่งซ้ำกันมาอะไรอย่างงี้ครับผมเนาะผมก็อาจเอามาน้อยอะไรอย่างงี้ครับผมหามาน้อยหามาไม่พอกัน บ่คู่เคี่ยวกันเนาะ <laughs> ก็กราบขออภัยนะครับก็ทักท้วงกันมาใหม่นะครับหรือว่าถ้าได้แล้วอะไรยังไงก็แจ้งแจ้งผมมาก็ได้นะครับว่าพี่ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าแบ่งปันเนาะบางทีผมก็ หาให้ช้าหน่อยนะครับเผื่อบางทีจงโจรอะไรมันเยอะครับทุกวันนี้เนาะครับผมเนาะมีพระก็ไม่ส่งพระก็มีนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ พี่บี้พี่เกิดนะครับเสียนุพี่นุพี่เก๋นะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะยินดีต้อนรับก็ ใครอยาก แบ่งปัน กับผมนะครับผมเนาะก็อยากเช่าบูชากับผมก็ add ไลน์กันมานะครับผมสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะหรือค้นหาเบอร์โทรนะครับถ้าสแกนไม่ได้ค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับค้นหาเบอร์นะครับไม่ใช่ ไอ ดี นะครับผมเนาะก็จะขึ้นไลน์ตัวนี้นะครับผมขึ้นไลน์ตรงนี้นะครับขึ้นไลน์นะครับขึ้นไลน์ อันนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีนะสำหรับ คนที่โทรมานะครับจดจดหมายเลขบัญชีผมไว้นี่ครับเนาะเอาไปเทียบดูนะครับและชื่อนามสกุลขอให้ตรงนะครับชื่อนามนามสกุลขอให้ตรงนะครับตรงเบอร์นี้นะครับผมเนาะชื่อนามสกุลขอให้ตรงเบอร์นี้นะครับผมตรงชื่อนี้นะครับก็ จะ จะเข้ากระเป๋าผมเนาะ <laughs> เงินถ้าถ้าเข้ากระเป๋าคนอื่นนี่พี่จะไม่ได้พระนะครับผมเนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ อันนี้มานะครับฝากกดด้วยนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับอันนี้เรามาชมนะครับก่อนจะมาชม พระหลักๆของหลวง พ่อชนัยนะครับผมเนาะก็จะมาชม นี่ครับอันนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมครับยี่สิบแปดพระองค์นะครับผมเนาะก็ออกไต้หวันก็เยอะครับออกจีนก็ไม่น้อยครับผมเนาะ นี่ครับยี่สิบแปดพระองค์นะครับเหรียญแท้นะครับเห็นไหมเงาเว็บแล้วก็มีเส้นเสี้ยนเห็นไหมเส้นเสี้ยนอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะครับผมเนาะแต่ก็เห็นครับมองเห็นอันนี้แค่คูณหกนะครับแค่คูณหกเส้นเกสงเกษาครับผมเนาะ เด่นชัดครับผมราคายังไม่แพงครับผมเนาะราคายังไม่แพงนะครับผมเนาะพอดี อาจารย์ท่านจะไป ปริวาสนะครับผมเนาะต่างจังหวัดอาจารย์ท่านเลยมาแบ่งปันแบบถูกๆนะครับอยากได้เงินนะครับผมเนาะผมก็เลย ถวายไปนะครับผมในส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ผมก็เลย เอ้า อันนั้นอยู่ไสวะ โอ้ผมลืมเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อชนัยเนาะโอ้ผมลืมผมลืมต้องขออภัยครับผมว่าจะมาลงคลิปเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่มาหลังอันนี้มีโค้ดมีหมายเลข มีโค้ดมีหมายเลขนะครับผมเนาะมีโค้ดมีหมายเลขพอดีของเยอะครับพระเยอะทุกช่วงนี้พระเยอะครับพระพระหลายอย่างนะครับบางองค์ก็ยังยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับอันนี้เหมือนตะกรุดนี่เนาะตะกรุดนี่ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมเนาะบางอย่างก็ยังยังรอลงคลิปจองคิวอยู่ครับเนาะถ้าลงบ่อยเกินก็พี่ๆอาจจะดูไม่ทันนะครับผมเนาะก็ลงทีละอย่างไปนะครับผมเนาะก็พยายามลงจะลงให้ครบนะครับบางอย่างก็ยังไม่ได้ลงเลยครับผมเนาะมีของมีของมีอะไรนะครับจะมารีวิวมาลงให้พี่ ดูได้ดูได้ชมกันนะครับเหรียญจริงเหรียญแท้นะครับเผื่อบางคนโทรมาเนาะครับอาจจะไม่ได้เห็นเหรียญแท้อันนี้ยี่สิบแปดพระองค์นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมเนาะก็ราคาถูกๆหลักร้อยครับผมหลักร้อยก็ ชอบก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมเนาะอันนี้เป็นพญาเสือบินเลื่อนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผมเนาะ รุ่นสองนะครับรุ่นสองนะครับซึ่งรุ่นแรกก็โด่งดังไปแล้วแล้วก็เป็นตำนานไปแล้วครับหายากและราคาก็สูงด้วยครับผมเนาะราคาก็สูงอันนี้ก็ยังหลักร้อยครับมีรู้สึกว่าจะมีเกษานี่ครับมีเกษามีจีวรนะครับผมเนาะรับประกันแท้ครับผมเนาะมีพี่โค้งแถมมาตอนนึงนะครับผมเนาะหรือจะเอาเหรียญแบบเปล่าๆนะครับอันนี้ก็ถูกลงนะครับผมเนาะถ้าเป็นคู่ก็ถูกลดลงอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะถ้า เป็น แยกก็มีส่วนหนึ่งเนื้อเงินผมก็มีนะครับอันนี้เนื้อเงินแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าเอาไว้กล่องไหนนะครับพอดีมีหลายกล่องครับพอดีพระเยอะครับช่วงนี้นะครับผมเนาะนี่ครับที่ผมได้เกริ่นไว้ในหลายๆคลิปในคลิปที่แล้วอาจจะคลิปหลายๆวันนะครับที่ลงไปหลายๆวันนะครับผมเนาะ สมเด็จนะครับผมสมเด็จเนาะถ้า สมเด็จ เป็นสมเด็จสมอเก้าใบนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับสร้างปีห้าเจ็ดวัด วัดยังก็ <laughs> วัดหนองตาแก้วนะครับวัดหนองตาแก้วนะครับผมเนาะจำว่าได้ <laughs> วัดหนองตาแก้วพอดีรีวิวหลายอาจารย์ <laughs> วัดหนองตาแก้วครับนี่ครับดูเนื้อดูมวลสารครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ องค์ละร้อยนะครับองค์ละร้อยนะครับผมที่ที่องค์ละร้อยก็เพราะว่าไงครับนี่ครับเห็นไหมมันจะมีรอยร้าวรอยแตกอันนี้เขาส่งมาราคานี้นะครับแล้วเขาส่งมาราคาองค์ละร้อยเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าใครเอาถ้าใครเอาองค์เดียวนะครับผมขออนุญาตขอเพิ่ม ค่าส่งอีกสามสิบบาทนะครับผมเนาะตามจริงมันก็สามสิบสามนะครับนี่ครับอันนี้มันก็จะอันนี้หน่อยนึงมันแตกแบบนี้นะครับผมเนาะถ้าองค์นี้ โอ้องค์นี้เดี๋ยวไปเป็นมวลสารดีกว่าอันนี้จะไปตำเป็นมวลสารดีกว่าครับเนาะองค์นี้อาจจะไม่ไม่อันนี้ถ้าใครจะเอาก็แล้วแต่นะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยวผมไปเป็นมวลสารหลวงปู่ ผมก็จะไปถวายวันนี้วันที่สิบ อันนี้มันวันนี้วันที่ สิบสี่นะครับผมเนาะ สิบสี่เอ้ยสิบสามนะครับสิบสามซึ่งก็เป็นวันเข้าพรรษาแม่นบ่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันพรุ่งนี้ติพรุ่งนี้วัด เนาะ ครับผมนี่ครับนี่ โอ้อันนี้ก็แตกเหมือนกันมันแตกมันร้าวนะครับเขาก็ เอามาให้เนาะครับองค์ละร้อยนะครับผมเนาะ นี่ครับองค์ละร้อย ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับสำหรับสายสะสมนะครับนี่ครับบางองค์ก็สวยๆครับผมเนาะ นี่ครับบางองค์ก็สวยๆแบบนี้นี่เห็นเห็นไหม มันส่วนมากมันแตกมันร้าวแบบนี้หมดครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะถ้าเอาหมดนี่ตอนนี้องค์ละร้อยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับมีแปดองค์นะครับองค์นั้นผมเอาไปถวาย เป็นมวลสารครับผมเนาะนี่ครับถ้าองค์พอดูได้ก็มีครับผมพอดูได้ก็มีนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมอันนี้ก็ร้าวตรงนี้นะครับผมนี่ ร้าวตรงนี้ครับผมเนาะนี่ครับมันแตกมันร้าวอย่างนี้นะครับผมเนาะองค์ละร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาองค์อันนี้ออกก่อน นี่เอาองค์นี้ออกโอ้ เลือกไปเลือกมาก็เหลือไม่กี่องค์ครับผม เนาะ เลือกไปเลือกมาก็เหลือไม่กี่องค์ครับผม สำหรับนี่ครับอันนี้ก็ อันนี้ก็แตกเหมือนกันนะครับผมเนาะเอา นี่ครับเห็นไหมพระผม <laughs> ส่วนมากพระผมได้มาผมก็ไม่ได้เลือกนะครับผมเนาะผมไม่ได้เลือกนี่ครับอันนี้ก็จะมีองค์ดีหน่อยอ๋อองค์ดีมีหนึ่งองค์นะครับที่น่าเก็บน่าเล่นนะครับแต่ว่ามันร้าวนี่ครับเนาะ นี่ครับนี่อันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็แตกขอบแตกข้างนะครับผมเนาะแตกใต้ฐานนะครับผมเนาะ นี่ครับองค์ละร้อยก็มีสององค์นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ รู้สึกว่าที่เหลือเดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับ อันนี้ก็องค์ที่สามนะครับผมนี่ครับนี่ครับ มันก็แตกมันร้าวอย่างนี้นะครับผมเนาะอันนี้พระมันเขาเรียกว่าอะไรพระลั่นพระร้าวเนาะตั้งแต่ อยู่วัดเลยนะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ได้จากการขนส่งหรือจากการอะไรนะครับดูครับบางบางองค์มันจะแอ่นจะงอนะครับนี่ครับเห็นไหมคล้ายๆว่ามวลสารมันก็ปีห้าเจ็ดนะครับผมเนาะ สร้างปีห้าเจ็ดเนาะพระหลายปีนะครับผมเนาะมันก็เหมือน สมเด็จนะครับผมเนาะ สมเด็จ บางขุนพรหมสมเด็จ ไอ้สมเด็จ วัดระฆังอะไรอย่างนี้ครับผมนี่ครับอันนี้อันนี้ก็ดูดีครับก็จะมีสี่องค์นี่ครับเหลือประมาณสี่องค์นะครับที่ที่พอ ลูกค้าอาจจะรับได้นะครับผมเนาะก็มีสี่องค์ถ้าเหมาหมดก็นี่ครับสี่ร้อยพร้อมส่งเลยนะครับผมเนาะไม่คิดค่าส่งเพิ่มแต่ถ้าองค์เดียวผมก็ขอค่าส่งนะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็พูดตรงพระมันก็แตกก็ร้าวนะครับผมเนาะพระแตกพระร้าวผมก็ไม่อยากบวกเพิ่มนะครับผมเนาะ ผมก็ไม่อยากบวกเพิ่ม เพราะว่าถ้าบวกเพิ่มมันก็พระมันไม่สวยพี่เนาะมันก็จะดูแพงนะครับผมเนาะพระมันไม่สวยมันก็จะดูแพง นะครับผม พระไม่สวยมันก็จะดูแพง นะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะ พระมันไม่ถ้าผมบวกเพิ่มมันก็จะเป็นตีไปเป็นร้อยห้าสิบสองร้อยนู่นนะครับเนาะถ้าผมบวกเพิ่มเอาตามที่ว่าที่ผมอยู่ได้นะครับก็อาจจะเป็นสองร้อยเลยเพราะค่าส่งก็ สามสิบสามบาทแล้วนะครับผมขั้นต่ำก็ค่ากล่องอีกห้าบาทอะไรเงี้ยค่าการกระแทกอีก ห้าบาทอะไรเงี้ยครับผมเนาะมันก็จะเป็น ตีไปสี่สิบห้าสิบบาทแล้วนะครับผมค่าน้ำมูกน้ำมันก็ ตีไปร้อยหนึ่งก็เป็นองค์ละสองร้อยนู่นแหละครับเนาะแต่ว่าผมไม่อยากบวกนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับสมเด็จองค์นี้เพราะว่า มัน จะดูแพงนะครับ <laughs> พระมันไม่สวยเนาะพระมันแตกนะครับผมเนาะ สำหรับโอ้เสือนอนกินอันนี้ก็ผมลงคลิป ไป น่าจะเมื่อ แป๊บเดียวเองนะครับผมเนาะ ลงคลิปน่าจะลงคลิปเมื่อตอนเย็นในมั้งตอนเย็นของตอนเย็นวันที่ คลิปที่แล้วมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่นี้เองนะครับตอนนี้ก็เหลือ เหลือแต่เสือนะครับก็ไม่แน่เดี๋ยวผมจะอาจติดต่อมานะครับอาจจะหามาอีกก็ได้นะครับมันพอดีผมเห็นอีกคนนึงมีนะครับเขาอาจจะแบ่งมาให้นะครับเดี๋ยวผมถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองติดต่อมาตอนนี้ผมในมือผมผมพร้อมส่งนี่ผมมีเหลือแต่เสือนะครับก็ราคาก็อาจจะแรงหน่อยถ้าอันเดียวนะครับผมเนาะถ้าสองอันมันก็จะ มันก็จะ ถ้าคู่เนาะเป็นคู่ก็อาจจะ มันก็จะแรงกว่าอยู่แต่ว่ามันได้เป็นคู่นะครับผมเนาะเฉลี่ยกันแล้วมันก็ มันก็ก็คุ้มกว่ากันนะครับสำหรับเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วรองพิมพ์นะครับจานมือด้วยหลวงพ่อนะครับผมเนาะซึ่งผมได้โพสต์ โพสต์เป็นรูปภาพให้ดูนะครับในส่วนหนึ่งในหลายวันแล้วครับหลายวันแล้วนะครับที่หลวงพ่อก้มจานให้นะครับจานแล้วก็เสกนะครับถือว่าได้อีกอย่างหนึ่งได้ตะกรุดนะครับทางฝั่งเสือนี่ก็จะมีตะกรุดสามกษัตริย์นะครับผมเนาะตะกรุดสามกษัตริย์แล้วก็ ทางฝั่งหลวงพ่อจะมีตะกรุดอีกดอกนึงนะครับซึ่งเห็นไหมขนาดเนื้อทองคำ เนื้อทองคำนะครับไม่มีตะกรุดนะครับ <laughs> เนื้อทองคำเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับไม่ไม่มีตะกรุดอันนี้พร้อมกล่องนะครับมีกล่องมาด้วยนะครับผมเนาะถ้าใครรับไปก็ถ้าอยากได้กล่องก็อย่าลืมทักท้วงผมมาด้วยนะครับเผื่อบางทีผมลืมนะครับผมเนาะผมแพ็คหลายกล่องเนาะบางทีผมแพ็คหลายกล่องหลายอย่างนะครับผมเนาะซึ่งช่วงนี้ การขนส่งอาจจะติดขัดหน่อยนึงนะครับขออภัยนะครับผมการขนส่งในการขนส่งนะครับผมเนาะก็มีลงมีร้านบางทีร้านส่งขนส่งเขาหยุดนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ส่งนะครับอาจจะล่าช้าหน่อยนึงนะครับอันนี้ครับใบหน้าหลวงพ่อจมูกโด่งๆนะครับคิ้วโด่งๆอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะต้องขออภัยครับผมจมูกโด่งๆนะครับ นี่ครับลงยาสีครับผมเนาะข้างบนเป็นเนื้อเงิน สวยงามครับผมเนาะ ลงยา ลงยานี่ ลงยาก็น่าจะลงยาอย่างดีนะครับผมเนาะเพราะทำมามันเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อบนนะครับเนื้อบนรองจาก เนื้อทองคำนะครับผมเนาะเนื้อทองคำก็ ราคาจองก็แสนหนึ่งนะครับผมเนาะราคาจองก็แสนหนึ่งพอดีเป๊ะนะครับผมเนาะ ราคาจองแสนหนึ่งก็ มีประมาณเก้าเหรียญมันก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับเก้าเหรียญหรือสิบเหรียญนะครับเนาะโอ้แสนหนึ่งก็เงินล้านคนตัวนี้ <laughs> ทองคำก็เลยป้าดโถ ก็ถ้าใครสนใจทองคำผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนจะแบ่งไหมนะครับผมแต่ว่า บอกตรงเลยว่าแสน กว่านี่แสนต้นๆอาจจะไม่พอนะครับผมสำหรับ เหรียญเสือนอนกินนะครับผมเนาะก็เหรียญเสือนินจานะครับถ้าใครสนใจนะครับทองคำก็ก็ทักมาก็น่าน่าจะไม่เกินแสนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูกับเจ้าของเขาดูนะครับผมเนาะน่าจะไม่เกินแสนนะครับผมเนาะสำหรับเสือนินจาอันนี้ก็โอ้เลขเจ็ดเจ็ดนะครับผมเลขเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมเนาะเขาฝากขายนะครับอันนี้เขาฝากขายอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมเนาะเขาฝากขายผมเห็นมันถูกผมก็เลยมาเอาขอเขามาลงคลิปนะครับตามจริงเขาจะขายในกลุ่มนะครับเนาะเขาจะขายในกลุ่มมีเกียร์สาจีวรนะครับหนังพี่เมฆ แถมด้วยนะครับผมหนังพี่เมฆแถมมาด้วยนะครับเลี่ยมสวยๆพร้อม พร้อมขึ้นคอนะครับเลี่ยมสวยๆหรือใครจะเอาไปแกะออกไปเลี่ยมทองก็สวยครับผมสวยงามครับผม นี่ครับ เป็นเนื้อทองคำแท้นะครับเก้าสิบน่าจะเก้าสิบเก้าบ้างเก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบหกนะครับเนาะทองคำแท้นะครับผมเนาะสวยงามครับผมเนาะก็ราคาจองก็ แปดพัน แล้วนะครับผมเนาะราคาจอง แปดพัน ในกลุ่มนี่หานี่ต่ำๆนี่ หมื่นสอง หมื่นสอง หมื่นสาม ขึ้นนะครับผมเนาะบางคนก็ขายเป็น หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับผมเนาะแต่อันนี้ผมได้มาเขาฝากขายเนาะก็ไม่ใช่ได้มาอันนี้เขาฝากขายเขาขอหมื่นถ้วนนะครับแต่ว่าถ้าพี่โอนมาหมื่นถ้วนผมก็ ผมก็ไม่ได้บวกเอากำไรหรือเอาค่าส่งเพิ่มนะครับผมเนาะผมก็จะขอเขาเป็นค่าส่งแค่สามสิบสามบาทเองนะครับถือว่าช่วยๆกันนะครับเขาน่าจะร้อนเงินครับเพราะว่าเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถเขาเนาะครับผมเนาะ <laughs> เนาะก็ เอาไปเป็นหมุนนะครับผมน่าจะเอาหมุนก็เลย ผมก็เลยติดต่อมาว่าผมขอลงคลิปนี้ก่อนได้ไหมเผื่อมีคนชอบนะครับผมเนาะเผื่อคนทางช่องผมมันมีคนชอบมีคนอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ ก็ เห็นมันราคามัน อันนี้ดีนะครับถ้าถ้าสมมุติว่า พี่อยากได้อะไรเงี้ยในกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมถ้าให้ผมหานี่มันไม่ต่ำกว่าหมื่นสามหมื่นสี่ครับผมเนาะขนาดผมเกินเกินไว้หมื่นห้านี่ก็ก็มีคนขายอยู่นะครับหมื่นห้าเนี่ยครับแล้วผมบวกไปอีกเนาะถ้าผมบวกไปอีกก็ ก็ยังแพงขึ้นไปอีกนะครับผมเนาะก็อันนี้ผมยังไม่ได้บวกนะครับถ้าตามผมก็อยากบวกอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าก็ มันจะดูแพงนะครับผมเนาะผมก็อยากให้พี่ได้ถูกๆนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเนาะผมก็จะขอแค่ค่าส่งเขาแค่นั้นนะครับผมเนาะอันนี้ก็ผมก็ คือถือว่าช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันไปนะครับผมเนาะก็สำหรับเอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปัน อันนี้เขาก็ เขาได้มาก็ตอนนั้นก็ เก้าพัน กว่าบาทแล้วมั้งเนาะครับน่าประมาณนี้เขาก็ไปเลี่ยมกรอบอีกนะครับเลี่ยมกรอบนี่ลงยา ลงสีครับลงสีลงยานี่โอ้เลี่ยมกรอบแบบนี้นี่ผมว่าจีขี้ก็สี่ร้อยแล้วครับผมเนาะ ถ้าตีไปได้ เก้าพันห้า เก้าพันห้า อันนี้สี่ร้อยก็เกือบหมื่นครับผมก็เกือบหมื่นก็ถือว่าเท่าทุนเข้าไปนะครับผมเขาได้มาประมาณนี้ครับเขาได้มาประมาณนี้อยู่ นี่ครับ ก็ไปเลี่ยมกรอบเองอีกครับแถมเป็นเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับผมเนาะที่เป็นเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับผมเนาะที่เหลือก็จะเป็นหกหกห้าห้าสี่สี่นะครับผมเนาะ <laughs> ที่เหลือมันก็เป็นห้าห้าหกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะก็มีเหรียญเดียวในโลกนะครับผมเนาะก็ไม่แน่ครับผมเผื่อบางทีถ้า ในประเทศไม่มีใครสนใจนะครับผมก็อาจจะลองทักทักท้วงท้วงไปต่างประเทศดูนะครับเผื่อจะมีคนสนใจก็มีนะครับผมเนาะสำหรับ เสือนอนกินนะครับในราคานี้นะครับผมเนาะ ไม่แน่ครับผมเนาะก็ คนจีนก็เยอะนะครับ เหรียญปู่เจ้าครับเหรียญปู่เจ้าตอนนี้ก็ได้มาเหรียญหนึ่ง เหรียญปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเนื้อสัตตะโลหะลงยาเหลืองนะครับสวยงามครับผมเนาะสวยงามอันนี้ก็หลักพันกว่าบาทนะครับผมเนาะพันกว่าบาท นี่ครับอันนี้ผมยังไม่ได้ทักท้วงไปนะครับตอนนี้เขาก็ทักมาอยู่ครับผมตอนนี้เขาจะเน้นเนื้อบนๆก่อนครับจะเป็นเนื้อเงินเนื้อชินเงินอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะทางต่างประเทศเขากำลัง สรรหาอยู่ครับผมเนาะก็ถ้าไม่มีเขาก็จะเอาแบบลองลงมาอีกนะครับผมเนาะนี่ครับเขาก็สรรหากันเยอะตอนนี้ปู่เจ้าผมก็เอามากล่องนึง <laughs> ก็ไม่ไม่ถึงกับเป็นร้อยหรอกครับก็มีอยู่หกเจ็ดเหรียญเนี่ยครับเนาะอยู่ในกล่องนะครับก็เป็นเนื้อล่างๆก็พี่ก็กำลังเป็นหลักร้อยอยู่หลักร้อยอยู่ราคาก็ยังไม่ไม่ถือว่าแรงนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมเนาะพร้อมเลี่ยม อันนี้ก็จะมีหนังพี่โค้งมี เกษาก็น่าจะไม่มีครับผมเนาะมีแต่จีวรนะครับแสดงเกษาหมดครับผมเกษาหมด ครับสำหรับ ปู่เจ้านะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะหา เรื่องราวของปู่เจ้าสมิงพรายมาให้อ่านเรื่อยๆนะครับผมเนาะหรือบางทีผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมเนาะซึ่งห้าพยัคฆ์นะครับห้าพยัคฆ์ เหรียญห้าพยัคฆ์ผมผมว่าจะเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังก็ช่วงนี้ก็ <laughs> กำลัง ยุ่งๆกับงานกับอีกส่วนหนึ่งก็ กำลังมีหลายๆอย่างนะครับผมเนาะมีหลายๆอย่างนะครับมี ภารกิจหลายอย่างกับ หลายเหรียญที่ยังไม่ได้โชว์นะครับ <laughs> ยังยังไม่ได้รีวิวกันนะครับผมเนาะก็เลยเอามา รีวิวเอามาทำ กันนะครับผมเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมอีกนะครับพอดีผมได้ผมได้ของถูกมาผมเลยรีบมาลงให้พี่ๆได้ชมได้ดูกันนะครับผมเนาะถ้าใครอยากได้อยากอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับ